อาหารเด้อค่ะ อาหารต้มมันโบราณเด้อค่ะเด้อ มีฮอดเม็ดบัวเด้อค่ะเด้อ ให้ว่ามีก้อยเด้อ ก้อยมาแต่ไสอีก
อยู่ในโต๊ะ
เอามาเบิ่งติล่ะ เอามากินแหน่ติล่ะ เอามาไว้นี่แหน่ ไปเอามาแหน่คุณพี่คะ
ไปเท่านั้นก็เอาไปเถอะ
บ่ เอาทั้งก้อย เอาทั้งมันนี่แหละ เดี๋ยวมันสิ
อาหารพื้นบ้าน
ผู้ใดพื้นบ้านเฮาเพิ่นสิอยากนำ กินก็แซ่บ
กินหยังดอกพวกนี้
อาหารพื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่กำลังกินหน่วยบัวนี่ หน่วยบัว กินก่อน
ก็วางอยู่นั่นแหละ เอาถุงออก ก็เอาออกจากถุงหนึ่งวางอยู่นั่นหวะ
สวยมากนะมัน ก็อยากเว้ย อยากกินมัน
จะว่าเล่น ถ้ากินตัวนี้แล้วไปกินมันจืดเลย
เฮาถามเขา เขาว่าถุงละ 40 บาท เฮาบ่หันซื้อเลย
20 บาทไว้หลอดมันเฮากินดอกได้เท่านี้
มันก็พอกินแล้วเว้ย 20 บาท
มันก็ได้หลายแหละเนาะ มันให้หลาย
เปิดใส่ถ้วยเนาะ
ก้อยเขาเองบ่
มันเฮ็ดเอง
มันเปิดใส่ถ้วยอยู่
บ่ หมายถึงไอ้ต้นก้อยแหม
ว่าง
มันเอาอยู่ไสต้นก้อย
ไม่ ปะนาบ้านเฮา เออ ของอีหลอดพ่อแม่นไว้ 20 บาทเขาขายอยู่ติ ป้าแล้วกำลังสิเปิดก้อยเด้อจ้าเด้อ
บ้านเฮาเองแบบนี้ ไปกนมันกนหยังเห็นมันเขามาเฮ็ด
มันแล้วมัน
มีต้นก้อยวะ
อ้าว อุ้ย มีหมดแหละเนาะก้อย
ต้นแบบใดเป็นต้นก้อย ต้นเครือคือมันบ่
เออ
กินก้อยก่อนเด้อ กินก้อยเหม็นก่อนเนี่ย
แยก ใบมัน
หวาน
เครือมีแต่หนาม
คือเครือเขืองบ่
คล้ายๆ แต่ต้นนี้สี
ไปเอาถ้วยมาเทก้อยก่อน แซ่บๆ ก่อน
แล้วถ้วยว่ะ
แล้วถ้วยเอาซ้อนยังเอา ได้ถ้วยแล้วค่ะ ได้ถ้วยแล้ว เฮาก็กินแบบบ้านเฮาเนาะ มันก็กินแบบบ้านๆ ได้นี่ เห็นบ่ ที่ก้อยก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเอฟซีบ่เห็นว่าก้อยเป็นจั่งใด คาแต่ถุงอยู่
มันหักเปียกแห้งพุ่น สะๆ นะ
ถ้วยก็เปียกอีก บ่ ถ้วยแห้งก็บ่เอา
กระถ้วยแห้งตัวนี้ โอ้ เว้าจั่งใด เว้าบ่ฮู้เรื่อง
ปานเขามันเปียก มันนึ่งเปียกพอ
ถ้วยเขาเพิ่งล้างเลยนะ
ถ้วยงวมเด้ บ่แม่นถ้วยตั้งๆ เด้เธอ
ถ้วยตั้งนั่นแหละ ถ้วยแห้ง ถ้วยงวม ถ้วยเปียก
บ่ ไม่ แม่นละติสัน นี่เด้อค่ะ ก้อยเด้อค่ะเด้อ ก้อย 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 โอ้ เอามือกินก็แซ่บคือเก่าล่ะ
เอามือเลยอะ ตอนนี้
นี่ก้อย นี่มันจ้ะ นี่มัน นี่ก้อย ตัวนี้เม็ดบัว เม็ดบัว เม็ดบัว อื้อหือ นี่มีแต่อาหารป่า อาหารป่า นั่งกินกันสามคน บ่ได้เอาหน้าคนน้อย บ่ได้เอาหน้าคนเฒ่า เอาหน้าคนเฒ่า หน้าเจ้าของ อย่างแซ่บเด้อจ้า เอฟซีเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้าเด้อ นี่แต่มันหอยอะ
จะมันหอยหลังหัวมัน
ซื้อมาจากตลาดนัดเด้อค่ะ มันนี่ซื้อมาจากตลาดนัดโลละ 60 บาท
โอ้ ตลาดนัด
มันเสีย
ตลาดนัดวันที่ 11 12
มันเป็นผัก
กะซั่นเอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อ กินอาหารแบบบ้านๆ ธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ สวัสดี <coughs> สวัสดีจ้า